สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก วันนี้ มีมาม่า ให้กินด้วยค่ะ มัน ซองเหลืองไม่อร่อย ซองเหลืองมันบ่แซ่บซองเหลืองมันบ่แซ่บเด้อพี่น้อง ก็เลยมากินซองส้ม ซองสีแสดซองเหลื่อมๆมากๆแม่ๆนะข่อยมัก ทำไมถึงอยากจะกินมาม่าวันนี้ รู้สึกว่ามาม่ามันเยอะ มันอยากจะกินมาม่าของแห้งๆอ่ะ เหมือนกันกับที่ คนไป save อีสำลีเยอะแยะมากมาย แล้วคนไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปตำหนิที่ไอโซฟีออกมา ไลฟ์สดเหรอ กินมาม่าแห้งไปก่อนได้ไหมไอ้พวกที่ save อ่ะ อย่าใจบอดเกินไปมีหูมีตาดูด้วย ทำไมถึงบอกว่ามีหูมีตาดูด้วยเหรอ ใครเริ่มก่อน พวกมึงดูหน่อยสิ อย่าใจบอดใจดำเกินไป ถ้าอีสำลีไม่ไลฟ์สดเริ่มก่อนนะ ไอโซฟีมันไม่ออกมาตอบโต้นะ แล้วก็มันไม่ใช่ว่าตอบโต้มันตอบคำถามจากคำถามที่อีสำลี ไลฟ์สด แล้วลบถ้าไม่มั่นใจอย่าลบสิอย่าโพสสิอย่าไลฟ์สิ มันทำคลิปมันทำไลฟ์ตอบโต้เรื่องแพะ ไม่ใช่ตอบโต้ด้วยซ้ำ มันบอกมันอธิบายให้ฟังว่ามันไม่ได้ทิ้ง มันฝากเพื่อนมึงอ่ะอีสำลีดูให้เพื่อนมึงดูให้หรือเปล่า เพื่อนมึงไปดูแพะให้ไหมแล้วไปโทษมัน แล้วไปโทษมันว่าไม่ดูแลแพะ เนี่ยเสือกปกป้องใครไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ แหม อยากจะใส่ร้ายเขา เสือกไม่ดูว่าคนตัวเองอ่ะ มันน่า save ไหม ไม่ใช่ว่ามันไม่แมน ถ้าการไม่พูดเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นคนผิด แล้วไอ้คนพูดเริ่มก่อนน่ะ ไม่ผิดเหรอ เขาแค่อธิบายในส่วนของเขาเขาไม่ได้ทิ้ง มึงเข้าใจไว้ด้วยไอ้พวกที่ save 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 อะ หัด save หัดมีตาดูด้วยนะ มันออกมาตอบคำถาม แม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้คนที่ไปบอกว่าแพะตายอ่ะ เขาฝากไว้แล้วนี่ไม่ดูแลแพะให้เขาเหรอ มันก็บอกแล้วนี่ว่ามันไปกี่วัน และไอ้พวกที่ save แล้วก็หาว่ามันไม่แมนมันออกมาตอบโต้มันออกมาทำคลิป ถ้ามันไม่พูดมันก็กลายเป็นคนผิดเหมือนอีส้มโอไง พอออกมาพูดก็หาว่าไม่แมนทำร้ายอีสำลี เหมือนกันกับอีส้มโอถ้ามันไม่พูด มันก็จะกลายเป็นคนผิดไปเลยไงว่า เนี่ยไงมันแย่งแฟนมึงมันแย่งแฟนเขามันแย่งผัวเขา พอมันออกมาพูด กลับกลายเป็นว่ากินปูร้อนท้องกินปูร้อนท้อง เนี่ยไงเหมือนกันเป๊ะ สิ่งที่เขาสื่อสิ่งที่เขาอยากจะพูด มันไม่แมนตรงไหนมันตอบคำถาม ตอบข้อสงสัยของ FC ตาบอด คนไหนที่ตาบอดนะ มันก็จะมองไม่เห็นหรอกว่าอีสำลีไปหาเรื่องมันก่อน แล้วที่สำคัญนะ อีสำลี มันรู้มันเพิ่งรู้ไงว่า ไอ้โซฟีจ้างใครเฝ้าบ้านให้มัน จ้างใครดู ต้นทางให้ ว่ามันจะไปกี่โมงกลับกี่โมงมันเพิ่งรู้ไง แม่ โอ้ลืมวันนี้ไม่มีดราม่ามีแต่มาม่าลืมขอโทษ แม่ แล้วก็มันนะ มาม่าก็มันนะมาม่าดิบมัน ก่อนจะ save ใครนะ save ตัวเองด้วยนะไอ้คนที่ โพสต์อ่ะ แล้วลืมนะ ลืมเพิ่งนึกได้กินมาม่ามันเนี่ยมันก็เลยนึกได้ อีสำลีมึงโพสอะไรนะเมื่อเช้าอ่ะ ถ้ามั่นใจอ่ะก่อนจะโพสมึงต้องคิดก่อนแล้ว มึงคิดก่อนแล้วมึงถึงโพส ลบทำเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ มึงลบทำเหี้ยอะไร แค่ยายเตือนหลานบอกว่าให้พูดหน่อยให้พูดพ่อเวลาพ่อโทรไปให้รับสายหน่อย นั่นคือพ่อยังไงก็พ่อแล้ว ยังไงก็เลี้ยงมึงมา แค่นี้ แกเตือนในฐานะยาย แต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมา อีสำลีโพสเลยจ้าโพสเลยจ้า เออไม่ต้องไปกดดันลูกมัน ไปกดดันตรงไหน ไอ้พวกที่ save ฟังไว้นะไอ้พวกที่ save มันอะ ยายไปกดดัน หลานเหรอ ถ้าใครเห็นว่ายายไปกดดันหลาน แสดงว่าใจบอดโคตรโคตรใจบอดใจดำเลยนะ เออ ยายก็แค่อยากให้ มีเขาเรียกว่าอะไรสัมพันธ์ที่ดีเพราะนั่นคือพ่อยังไงมันก็ตัดไม่ขาดหรอก แล้วก็ ไอ้โซฟีก็ยัง เอาเงินฝากให้ เอไปโรงเรียนด้วยนี่แต่ไม่รับ ทำไมถึงไม่รับเหรอเพราะจะได้ต่อว่ามันได้แบบเต็มปากเต็มคำไงว่ามึงไม่ให้ลูกมึงไม่ส่งลูกมึงกีดจังแล้วมึงได้คนเดียวมึงเอาคนเดียว เนี่ยไง ความใจดำของมึง อยากจะต่อว่าเขา แต่อันเนี้ย ที่กูมาม่าเนี่ยกูกินมาม่าเนี่ยอยากจะให้รู้ว่า ยายเขารักหลาน รักมึงไง แต่มึงอะ มึงบอกว่ายายไปกดดันลูกมึง ยายไปกดดันลูกมึงไม่ใช่ไปกดดัน นั่นคือเตือนในฐานะบอกในฐานะเป็นยาย แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาไม่ต้องเตือนไม่ต้องไปกดดันมันหรอกเออ ไปบอกลูกของยายเถอะ โถเอ้ย มึงนี่ก็ สมควร ให้เขาด่านะ พอจะ ไม่มีจิตใต้สำนึก ของการเป็นแม่เลยอะ่ะ เหมือนกันกับแม่นอกไส้ของมึง เหมือนกันเดะเลย ไม่มีจิตใต้สำนึกเลยว่า อ่อนลงอ่ะ เป็นคนดีอ่ะยังไงเขาก็พ่อลูกกัน มึงไม่มีเลย มึงแค่อยากจะทับถม อ๋อลืมไม่มีมาม่านะมึง กินก่อนกินก่อน